ผมคิดว่าคันนี้ ทำท่อมาด้วยเปลี่ยนกรองมาด้วย ผมคิดว่าแรงม้ามันจะต้องเกิน 510 แน่นอน เพราะว่าสเปคโรงงานเลยเขาเคลมมาแค่ 510 นะเพื่อนแต่ว่าคันนี้ก็มีทั้งกรองมีทั้งท่อด้วย และคันนี้เจ้าของบอกว่ารอเอาไปจูนนะเพื่อน ก็คือรอเปลี่ยน downpipe แล้วก็ไปจูน ผมคิดว่า stage 2ก็ 700 ก็ต้องมีนะเพื่อนนะสำหรับ M4 Competition นะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปรับชมเจ้า BMW M4 Competition สีเหลือง Speed Yellow นะเพื่อนนี่เลย มีแค่หนึ่งเดียวในไทยนะครับ วันนี้จัดให้แล้วบอกเลยว่าหายากมากๆทุกคน ผมไม่เคยหา M4 ยากขนาดนี้มาก่อนเลยนะโหเป็นไง โคตรหล่อเลย เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาขายด้วยนะว่าคันนี้จะขายเท่าไหร่นะสำหรับใครที่สนใจนะ หรือว่าใครที่แบบเอ้ยอยากจะออก M4 พอดีอ่ะผมให้ดูคันนี้ก่อนนะเพื่อนเผื่อตัดสินใจนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงบอกเลยว่าคันนี้ มันเป็น M4 ที่มันพิเศษกว่าคันอื่นๆนะทุกคนเพราะว่าคันนี้มันจะเป็นชุดแพ็กเกจคาร์บอนจากโรงงานเลยซึ่งถ้าเกิดใครที่เคยเห็น M4 หรือว่าใครที่เคยเข้าโชว์รูม BM ก็จะเห็นเนาะว่า M4 อ่ะมันจะมีทั้งคาร์บอนแล้วก็ไม่คาร์บอนถ้าเกิดเป็นที่มันเป็นพวกคาร์บอนจากโรงงานอ่ะอันนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวพิเศษนะทุกคนแต่ว่าคันนี้มันเป็นสีพิเศษด้วยแล้วมันก็เป็นคาร์บอนแพ็กเกจจากโรงงานด้วยทุกคนซึ่งมันแบบหายากมากๆทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้านะอย่างด้านหน้ากระจังหน้าลิ้นหน้าทุกอย่างคือมันเป็นคาร์บอนหมดเลยครับทุกคนก็คือเป็นชุดคาร์บอนแพ็กเกจจากโรงงานเลยถ้าเกิดไม่ใช่คันนี้นะเป็นคันอื่นๆอ่ะมันก็จะเป็นสีดำเงาปกติทุกคนผมไม่ดูใกล้ๆนะเนี่ยอย่างกระจังหน้าตรงเนี้ยปกติผมเคยเห็น M4 นะมันจะไม่ใช่คาร์บอนแบบนี้นะทุกคนคือมันจะเป็นแค่สีดำเงานะแล้วก็พวกตรงเนี้ยลิ้นหน้าตรงเนี้ย อันเนี้ยเขาจะเป็นคาร์บอนจากโรงงานเลยก็คือเราไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเลยนะปกติหลายๆคนก็จะไปใส่พวกลิ้นหน้า Vorsteiner เนาะอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็เป็นคาร์บอนจากโรงงานเลยทุกคนคือมันหายากมากๆอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบมากนั่นก็คือเนี่ยไฟหน้าเขาเป็น laser light นะเพื่อนก็คือยังไม่โดนตัดออปชั่นนะ แล้วก็ตรงนี้โลโก้ 50 ปี อันนี้ทางเจ้าของรถเขาไปเปลี่ยนมาเพิ่มนะแล้วก็ฝากระโปรงก็คือเป็นสไตล์ M นะทุกคนเนี่ย หลายๆคนที่ไม่ได้ขับ BM อาจจะถามนะว่าเอ้ย M4 กับซีรีส์4ต่างกันยังไงผมบอกเลยว่ามันต่างกันเยอะมากนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากันชนหน้าฝากระโปรงแก้มข้างโป่งหลังคือทุกอย่าง body มันไม่เหมือนกันเลยนะเพื่อนแต่ว่ารูปทรงอ่ะมันอาจจะคล้ายๆกันนะถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้เล่นรถอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันก็เอาจริงๆถ้าเกิดคนที่ขับรถผมว่าแยกออกแน่นอนนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสีนิดนึงอย่างคันนี้มันเป็นสีพิเศษทุกคนก็คือเป็นสีเหลือง Speed Yellow นะซึ่งผมบอกเลยว่าในไทยหาไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามีคันนี้แค่คันเดียวนะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างด้านข้างก็จะเป็นล้อ M4 นะก็คือเป็นลาย double spoke นะหน้า 19 หลัง 20 นะหน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะเพื่อนก็เป็นสเปคมาตรฐานโรงงานของ M นะทุกคนเนาะยางเจ้าของบอกเพิ่งไปเปลี่ยนมาด้วยเป็น Pilot Sport 4S นะหน้า 75 35 19 นะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูหลังเนาะช่วงล่างก็เป็นแบบ Adaptive M นะทุกคนก็คือไม่ใช่ช่วงล่างแบบ Adaptive ปกติเหมือนพวกซีรีส์4อะไรปกตินะทุกคนก็คือช่วงล่างเป็นแบบ M เลย ก็คือมันจะมีความแบบเกาะถนนแบบมากๆอะทุกคนช่วงล่างผมบอกเลยโคตรดีเลยอะเดี๋ยวพาไปดูด้านข้าง อย่างแก้มตรงนี้ก็จะเป็น M4 Competition นะปกติเนาะแล้วก็กระจกมองข้างนี่ก็คือเป็น M เป็น M นะทุกคนก็คือเป็นแบบคาร์บอนนะถ้าเกิดเดิมๆเลยที่ไม่ใช่คาร์บอนแพ็กเกจอะตรงเนี้ยเขาจะเป็นแค่ดำเงาปกติเนาะแต่ว่าเราก็ต้องไปซื้อคาร์บอนเพิ่มแต่ว่าคันเนี้ยมันมาจากโรงงานเลยทุกคนก็คือมันมีความพิเศษกว่า M4 ทั่วไปนะแล้วก็หลังคาเนี่ยส่วนใหญ่พวกรถตระกูล M อ่ะหลังคาเขาก็จะเป็นคาร์บอนเนาะอันนี้ก็เป็นหลังคาคาร์บอนนะครับทุกคนแล้วก็คลิปฉลามให้ดูเนี่ยคลิปฉลามก็เป็นคาร์บอนนะทุกคนก็คือชุดหลังคาเป็นคาร์บอนหมดเลยเนี่ยผมให้ดูล้อด้านหลังนะเนี่ย ล้อหลังเป็นขนาดขอบ 20 นิ้วนะ หลังกว้าง 10 ครึ่งนะเพื่อนนี่เห็นไหมแล้วก็พวกดุมล้อก็เปลี่ยนเป็นโลโก้ 50 ปีนะแล้วที่สำคัญนะผมลืมถ่ายผมให้ดูเบรกนิดนึง นี่คันนี้เบรกเทพด้วยนะเป็นชุดเบรกเซรามิกจากโรงงานบอกเลยว่าเป็นล้านนะเพื่อนเฉพาะเบรกอะปกติถ้าเกิดเราไปออก M4 ณตอนนี้เลยนะส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นเบรกสีแดงแล้วก็ไม่ใช่จานเซรามิกนะเพื่อนแต่ว่าอันนี้ก็โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มอะเอาง่ายๆคันนี้ ผมบอกเลยคุ้มมากคันนี้เจ้าของได้ไปอะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนิดนึงนะ อย่างด้านหลังเอาจริงไฟท้ายมันก็เหมือนซีรีส์4นะทุกคนเนาะเนี่ยผมว่าไฟท้ายเหมือนกันเลย แต่ว่าด้านท้ายมันก็จะออกอ้วนๆนิดนึงนะทุกคนเห็นไหม ด้านท้ายผมบอกเลยว่าแตกต่างแน่นอนนะ M4 กับซีรีส์4นะทุกคนเนาะอย่างด้านท้าย diffuser ตรงนี้มันก็เป็นคาร์บอนนะทุกคนถ้าเกิดเดิมๆเลยที่ไม่ใช่คาร์บอนแพ็กเกจอ่ะเขาก็จะเป็นแค่สีดำเงาเนาะแต่ว่าตรงกลางตรงเนี้ย ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลยนี่ตรงนี้เป็นคาร์บอนนะนี่จากโรงงานเลยนะ แล้วก็คันนี้ทางเจ้าของรถก็ไปทำท่อมาด้วยก็คือเป็นของ Muffler Design นะเปลี่ยนทั้งเส้นยกเว้นแค่ downpipe นะเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงนะเจ้าของอนุญาตเนาะแล้วก็ ducktail นี่ก็คือเป็น ducktail เป็นคาร์บอนนะปกติก็จะเป็นแค่สีดำเงาเนาะก็อย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือมันเป็นชุดคาร์บอนแพ็กเกจจากโรงงานก็คือมันจะเป็นคาร์บอนแบบนี้เลย ดูโคตรโหดเลยแล้วก็โลโก้ด้านหลังนะเป็นโลโก้50 ปีนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเขานะ โหดไหมโหดมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายใน เดี๋ยวพามาดูภายในเพิ่มเอาจริงภายในคันนี้เราสามารถเลือก config ได้นะทุกคนก็คือภายในอ่ะเราสามารถทำเป็นพวกสีส้มหรืออะไรก็ได้นะเราสามารถจิ้ม option ได้หมดเลยแต่ว่าคันนี้ผมคิดว่าทางเจ้าของรถต้องการให้มันรู้สึกว่าข้างนอกเหลืองข้างในดำก็คือต้องการคุมโทนแบบนี้นะเบาะก็จะเป็นเบาะ bucket seat ก็คือเป็นทรงของ M4 เนาะด้านหลังก็จะเป็นคาร์บอนเนี่ย เป็นคาร์บอนนะทุกคนโหดๆเลย scuff M4 Competition ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนใหม่ได้หรือเปล่านะเป็นคาร์บอนเนาะพวงมาลัยก็เป็นแบบ M นะทุกคนเนาะพวงมาลัย M นะครับก็คือเป็นคาร์บอนเงานะตรงนี้ พวงมาลัยสามารถปรับอุ่นได้นะแล้วก็ตรงนี้ M1 M2 ถ้าเกิดใครเล่น M ก็น่าจะรู้เนาะเพราะว่ามันสามารถบันทึก เขาเรียกว่าอะไรการขับขี่ได้เนาะว่าจะเอาเป็นอะไรตั้ง individual ได้เลยแล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะอันนี้จากโรงงานนะทุกคนอะตรงเนี้ย ก็คือเป็นคาร์บอนจากโรงงานเลย เนี่ยจนไปถึงฝั่งคนนั่งอะตรงนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์นิดนึงปุ๊บ เปิดอย่างเงี้ยเปิดฝากระโปรงอ่ะ เดี๋ยวเรามารับชมเครื่องนิดนึงทุกคน เดี๋ยวพามาดูนะ เครื่อง M Power นี่เป็นไง 3,000 ซีซีคันนี้ก็ให้แรงม้ามา 510 แรงม้านะ torque อีก 650 นิวตันนะเพื่อนคันนี้บอกเลยว่า แรงกว่าโรงงานแน่นอนเพราะว่าคันนี้มีเปลี่ยนกรองมานะเป็น Eventuri นะเพื่อนโหตรงรุ่นด้วยหายากมาก Eventuri นะเพื่อนก็คือเป็นคาร์บอนหมดเลยเนี่ย เสียงเพราะมากพอมาเปลี่ยนกรองนะเพื่อนแล้วคันนี้ทำท่อมาด้วยเนาะผมคิดว่าคันนี้ ทำท่อมาด้วยเปลี่ยนกรองมาด้วยผมคิดว่าแรงม้ามันจะต้องเกิน510แน่นอนเพราะว่าสเปคโรงงานเลยเขาเคลมมาแค่510นะเพื่อนแต่ว่าคันนี้ก็มีทั้งกรองมีทั้งท่อด้วยแล้วคันนี้เจ้าของบอกว่ารอเอาไปจูนนะเพื่อนก็คือรอเปลี่ยน downpipe แล้วก็ไปจูนผมคิดว่า stage 2ก็700ก็ต้องมีนะเพื่อนนะสำหรับ M4 Competition นะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคานิดนึงเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของเจ้า M4 Competition สีเหลือง Speed Yellow คันนี้นะคันนี้เจ้าของบอกผมว่า ถ้าน้องบอลอยากขายน้องบอลขายไปเลย 7.99 ขายไปเลย สำหรับใครสนใจนะราคา 7.99 นั้นเพื่อนขับกลับบ้านไปเลยนะเพื่อนเรื่องเงินดาวเรื่องเงินผ่อนค่อยไปนอกรอบนะค่อยไปคุยกับเจ้าของอีกทีนะหรือว่าทักมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมจะคุยกับทางเจ้าของให้นะว่าจะใช้เงินดาวเท่าไหร่อยากจะผ่อนเท่าไหร่นะเพื่อนนะสำหรับใครที่สนใจผมบอกเลยมันหายากมากที่มันเป็นสีเหลือง Speed Yellow แบบนี้แล้วก็เป็นเบรกเซรามิกคาร์บอนแพ็กเกจแบบนี้นะทุกคน ซึ่งมันหาไม่ได้อะ รายละเอียดประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนิดนึงเดี๋ยวพามาชมเสียงท่อ ไม่รู้ว่าท่อมันจะดังหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อนิดนึงแต่ผมแอบชอบเบาะมากเลยอะเนาะเบาะสวยๆดูดิ เบาะเป็นทรงแบบ bucket seat อะแล้วที่สำคัญคือมันนั่งสบายมาก อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งอึ๊บโอ้โห คือแบบ มันกระชับมากเลยอะทุกคนด้วยความที่มันเป็นเบาะ bucket seat เนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะแล้วเดี๋ยวให้ฟังเสียง เสียงก็จะแน่นๆนะครับทุกคน คือต้องบอกงี้ทุกคนใครที่สนใจ M4 คันนี้ แล้วเคยไปศึกษาข้อมูลนะจะรู้ดีว่า โปรแกรมมันอะเราสามารถตั้งได้เลยนะพวกโหมดการขับขี่ต่างๆอ่ะก็คือแบบมันเป็นแบบ M อ่ะผมก็ เนี่ยมันเป็นระบบ M เมนูพวกตรงเนี้ย M1 M2 อะไรตรงเนี้ยทุกคนคือแล้วก็จะมี M Diff อะไรเงี้ยเราสามารถเลือก config ได้หมดเลยทุกคนว่าแบบเราอยากจะให้ท้ายมันออกขนาดไหนคือแบบรถมันค่อนข้างฉลาดมากเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอลองเบิ้ลท่อให้ดูนะเพื่อน กดไปที่ M mode โอเคอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงท่อ โอเค เสียงเขาก็จะแน่นๆนะทุกคน คือมันจะไม่ได้ดังมากอะทุกคนก็สไตล์แบบสไตล์ M นะทุกคน ผมคิดว่าคันนี้ถ้าเกิดไปทำ downpipe อะเสียงมันต้องดังกว่านี้แน่นอนเนาะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถอะไรก็ติดตามกันมาได้นะเพื่อน หรือว่าใครที่สนใจคันนี้ M4 Competition สีเหลือง Speed Yellow ติดต่อหาผมได้ 7.99 เท่านั้นนะเพื่อนนะ มีแค่หนึ่งเดียวในไทยนะ ใครชอบกดแชร์ให้ผมด้วย ไปแล้วผม บ๊ายบาย